สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันนี้สามคู่จะมาจากสองประเทศนะครับดูคู่แรกไปดูที่อังกฤษกันก่อนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่สามตรงครับเราไปดูเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คกันครับวันนี้คริสตัลพาเลสทีมเจ้าบ้านอันดับสิบห้านะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางไบรตันทีมอันดับเก้าเดี๋ยวคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นไบรตันเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ พาเลสเนี่ยชนะสองแพ้สามครับแต่มายอดเยี่ยมเกมล่าสุดเนี่ยเสมอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงบ้านที่เอติฮัด สองศูนย์ เออ สองสอง ครับขออภัยครับส่วนทางไบรตันเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลมา สองศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ พาเลสวันนี้วันนี้จะได้จอร์แดนอายูกลับมานะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางชองฟิลิปมาเตต้าครับส่วนทางไบรตันแต่มีชาวเปโตรครับเป็น playmaker ครับและหน้าเป้าจะเป็นดาวรุ่งอย่างทางอีแวนเฟอร์กูสันครับ เรื่องบอกว่าพาเลส เรียกความมั่นใจได้เยอะจากเกมล่าสุดนะครับบุกไปยันเสมอซิตี้ได้โดน สองศูนย์ เนี่ยนะกลับมา สองสอง ครับต้องบอกว่าทำได้ดีมากจริงๆนะต้องมาเจอไบรตันที่ช่วงหลังๆเอาแน่นอนไม่ได้เลยโดยเฉพาะการเป็นทีมเยือนนะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเพราะดูแล้วพาเลสกำลังมั่นใจแล้วก็แถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับเบื้องต้นผมมองคู่นี้จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปที่ลาลิก้าสเปนกันเวลาตีสามครึ่งนะฮะไปดูมายอร์ก้าครับทีมอันดับสิบห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโอซาซูน่าทีมอันดับสิบสองนะครับดูคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ต้องบอกว่าพอกันเลยนะครับมายอร์ก้าชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางอาเมเรียมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางโอซาซูน่า ไม่แพ้เหมือนกันครับชนะสองเสมอสามเหมือนกันเกมล่าสุดเอาชนะราโยบายากาโนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับมายอร์ก้าวันนี้คู่หน้าจะมีทางคายลาลินเล่นกับทางดานิโรดิเกสนะครับส่วนทางโอซาซูน่าตรงกลางมีลูคัสตอโร่นะฮะและหน้าเป้าจะไปทางอันเตบูดิเมียครับ ก็ต้องบอกมายอร์ก้าอันดับอาจจะต่ำกว่าแต่เกมในบ้านต้องบอกว่าแข็งโป๊กนะฮะเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครครับแม้ว่าจะหนักเสมอไปหน่อยนะเสมอเป็นเต็มไปหกนะแต่ขนาดบาซ่ามาที่นี่ยังเอาพวกเขาไม่ลงเลยครับต้องมาเจอโอซาซูน่าที่ อันดับดีกว่าแต่เกมเยือนต้องบอกว่ากากจัดเลยนะฮะแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดหลังชนะแล้วก็ชนะในการเล่นเป็นทีมเยือนได้แค่สองจากเจ็ดเกมหลังนะเล่นทีมเยือนไม่ดีครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้มายอร์ก้าดีพอครับที่เจอทีมระดับใกล้เคียงกันเนี่ยเล่นในบ้านน่าจะดีพอจะเปิดบ้านอัดเอาชนะโอซาซูน่าได้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายลาลิก้าเหมือนกันนะครับตีสามครึ่งเหมือนกันด้วยเราไปดูเดบาติโบอาราเบสครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเรอัลมาดริดทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาดริดเอาชนะ สามศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ อาราเบสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้กิโรนามา สามศูนย์ ครับจ่าฝูงนะฮะ เรอัลมาดริดเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดก็ถล่มเอาชนะเบียร์เรอัลมา สี่หนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ อาลาเบสตรงกลางจะมีทางอเล็กโซล่านะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางกีเก้กาเซียส่วนทางมาดริดแน่นอนครับต้องลงครับคนนี้จูดเบลลิงแฮมครับจะอยู่ตรงกลางและหน้าเป้าที่ใช้เป็นทางบราฮิมดีอาสนะครับก็ต้องบอกอาลาเบสแผ่วแพ้มาสองเกมติดๆแล้วนะครับเกมในบ้านก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านก็แพ้ลาสพามาสครับส่วนทาง มาดริดเนี่ยกำลังเข้าฝักนะครับแม้ว่าตัวเจ็บของพวกเขาจะค่อนข้างเยอะในลีกเนี่ยพวกเขาแข็งแกร่งมากๆแล้วชนะแปดจากสิบเอ็ดเกมหลังแบบไม่มีแพ้ใครเลยแล้วก็ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาก็มีหลุดแพ้แค่แอตเลติโกมาดริดแค่ทีมเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอระดับอาลาเบสเนี่ยผมบอกว่าไม่น่ามีปัญหาครับผมบอกว่ามาดริดจะบุกมาเอาชนะ ได้ถึงบ้านแบบอาจจะหืดหน่อยแต่ก็น่าจะทำได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคริสตัลพาเลสครับจะเปิด บ้านเสมอทางไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับลาลิกาสเปนมายอร์กาครับจะเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่า สองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับเดปอร์ติโวอาลาเบสครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสองครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ